สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง wat.wachannel อินเตอร์นิวนะครับ วันนี้จะพามาชมสวน นะครับ สวน บักแฟงนะครับข้างๆ แต่นะครับ สวนข้างๆคือสวนของผมเองนะครับ นี่คือ กำลังให้ พ่อน้อยนะครับ เอา ตอ นะครับ ตอของไม้ยูคานะครับออก นะครับ คือ จะเอา คือขยายสวนข้าวโพดนะครับ เนาะ มาชมกันก่อนนะครับ ด้วย กำลังรถ M60 นะครับ ขนาดคันใหญ่นะฮะออกมาแล้วประมาณ 3-4 ตอนะค่อนข้างที่จะตอใหญ่และลึกนะครับ เนี่ย นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้า นะครับ ชม นะฮะ ตอนนี้ เนี่ยกำลังจะเอาออกอีกนะฮะอีกตอหนึ่ง นะครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ จะขยาย สวนข้าวโพดครับ ก็เลยจะรื้อต่อ ไม้ยูคาออกนะครับ นะ ได้ตกลงกับนะ พ่อน้อยนะครับ ให้ เอาตอนี้ออกให้หน่อย นะครับกำลัง ลุยเลย นะครับ ที่มีเยอะนะฮะนี่ นะ ตอนนี้ดินชุ่มนะครับ แต่ว่า ดินมันค่อนข้างที่จะแข็งและแน่นนะครับ ต้องใช้กระแทกขนาดนี้เลย นะฮะ ต่อค่อนข้างที่จะลึกครับ กว่าจะออกต้อง แรงดันขุดลงค่อนข้างที่จะลึก นะฮะ นะครับ มันต้องดันอย่างนี้ครับ ไม่งั้นมัน ไม่ออก ต้องใช้ผานนะฮะผานตอนนี้เพื่อนเปลี่ยนเป็น ผาน3นะครับ คือไถ ขุดรอบตอ นะครับ รอบ เง่า ของ ยูคานะครับ นะ มัน ลงลึกพอสมควรนะครับ ขับเคลื่อนโดยนะครับ คูโบต้า M60 นะ เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆนะครับว่า เนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับโดยเอาแต่ละ รากแต่ละตอนี่ออก ครับ ภาษาบ้านผมก็เรียก ตอหรือว่ารากเหง้า นะครับของ ต้นไม้ นะครับ นู่นฮะด้านหลังก็เป็น ที่เห็นไถเมื่อวานก็คือตากดินไว้ฮะก็เลยจะขยายเพิ่มเติม จะปลูกข้าวโพด นะครับเพิ่ม นะครับถัดไปนู่นเขียวๆนู่นก็คือเป็น แตงไทยกับแตงโมนะครับกำลังสวยงามเลยทีเดียว นะฮะ นะเจ้าของรถนะพ่อน้อยนะครับขับ คูโบต้า M640 นะครับ นะ เจ้าของสวน บักแตงนะครับ สวนข้างๆนี่แหละฮะ นะฮะดูจังหวะที่ ใกล้แล้วฮะเริ่มสั่นคลอนแล้ว นะครับ จึงมีจังหวะกระแทกนะฮะ รู้สึกว่าต้องปาดลงมาอีกนะครับ นะครับเป็นหลุมลึกเลยนะฮะเนี่ย ไม่งั้น มันจะเอาไม่ออกนะฮะต้องปาดออก เนี่ยฮะ ขึ้นมากองอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยลึกเลย นะแต่ละตอเลย ยากพอสมควร ดับไปแล้ว นะ ยังไหวครับยังไหว จะให้ชมจนกว่า รากตัวนี้จะออกนะครับ เนี่ยว่าจะออก แบบไหนยังไงนะฮะ ล้อลอย นะครับ ต้อง ไปตั้งลำใหม่ฮะเดี๋ยวเอา กลับไปกลับมาฮะชนฝั่งโน้นฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ ตั้งแต่เช้านะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร นะ ต้องขุดต้องอย่างนี้ขนาดนี้เลยนะครับไม่งั้นไม่ได้ ลึกนะฮะขุดลงลึกมาก เพราะรากมันลงลึกนะ ดิน ไม้ยูคาลิปตัส ปลูกไว้น่าจะเป็น หลายปีแล้วครับตรงนี้ จำไม่ได้นะครับว่ากี่ปีเพราะว่าพ่อเป็นคนปลูก นะฮะ ลึกมากนะขุดลง เป็นแอ่งเลยนะฮะ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ดินด้านล่างค่อนข้างที่จะแข็งมาก นะครับสวนนี้อันนี้สวนด้านข้างนี่จะเป็นสวนของ ญาติข้างๆนะครับ นะ นี่ครับ มันเป็นป่า ยูคาครับ จะทำสวนข้าวโพดนะครับสวนอย่างอื่นพืชหมุนเร็วนะครับ ยูคาก็นานๆปี นะครับมันไม่ได้ค่อยดูแลแต่มันก็ขายได้ นะครับ จะให้ดูเน้นๆเลยว่าจะออกยังไง เป็นหลุมเลยนะ เห็นไหมฮะ ลากลึก ลึกมาก นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะมันลงลึก นะฮะ จบหรือยังนะฮะยัง ดูกันต่อไปนะครับ สวนนี้นะครับเป็นที่ไร่ของคุณพ่อสุพร นะครับ พ่อสุพรแม่บุญหนา นะครับ ก็เลยขออนุญาตว่าจะทำสวนข้าวโพดต่อออกมา ก็เลยทำการ รื้อถอนนะครับรากยูคา นี่ครับประเด็น มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับกว่าจะออก นะครับ พอสมควรอยู่ ออกไปแล้วนะฮะก็เหลือต่อ อีกด้านหนึ่ง ดูแล้วนะครับพ่อน้อยนี่จะ ใช้วิธีการ ผ่านหน้านะครับตัด ปาดดินออกไปทีละนิดนะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้ ผานสาม นะครับ ปาดเข้าไปอีกรอบๆโคลน หรือรากหรือตอนะครับ ก็จะใช้ผานหน้า ดันหรือกระแทก ให้รากมันหลุดออกนะครับ เป็นหลุมเลยนะครับเนี่ย หลุมลึกเลย ไม่งั้นไม่ออก จริงๆนะครับมีแมคโครเนี่ยก็ค่อนข้างที่ใช้เวลาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ มัน เหมาะที่จะใช้ขุดโดยตรง นะครับ หนักพอสมควรอยู่ นะ อันนี้บริเวณนี้ที่โล่งๆเนี่ยก็คือทำเมื่อวานนะครับกับตอนเช้านะครับจนป่านนี้นะครับเพราะว่าแต่ละตอต้องใช้เวลานะครับ ใช้เวลา หลายชั่วโมงเลย แล้วแต่ ตอเล็กตอใหญ่รากใหญ่รากเล็กนะครับ หนักพอสมควรอยู่ นะฮะ จากที่เริ่มถ่ายคลิปนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นก็ดันไว้แล้วนะครับนี่ก็ใช้เวลาประมาณ10 กว่านาทีแล้วนะครับ ตอนแรกนะฮะอันนี้เริ่มตอที่2นะครับตัวใหญ่กว่าอีก ครับ ด้านขวาของรถนะครับ ไปถ่ายไม่ได้ครับเดี๋ยวเกะกะ นะครับผม นะฮะก็เป็นหลุม ลึกพอสมควรนะฮะต้องตั้งลำมาแล้ว ว่าจะเอาออกประมาณไหน นะครับ ต้องใช้หลักการคือ ทำให้มันลงลึกที่สุดนะครับใกล้ถึงรากแก้วมากที่สุด นะครับ ดินค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าเป็น ซาก พืช กิ่งไม้เศษหญ้านะครับสะสมกันมาค่อนข้างที่หลายปีเลย นะครับ ครับก็ สวนของ พ่อสุพรนะครับกับแม่บุญนานะครับ โอเคครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับ ช่อง wat.wachannel อินเตอร์นิวนะครับ ทำสวนข้าวโพดนะครับตอนนี้ก็พืชหมุนเวียนเร็วนะครับ สนใจก็สอบถามทักนะครับเผื่อสวยไหมนะครับเผื่อจะรับไป ซื้อไป กินซื้อไปทานกันนะครับไม่ถึงกับขายหรอกนะครับ โอเคนะครับก็ฝาก กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ